คนว่าเป็นทารก ระหว่างที่เพิ่นไปแหลกหน้าขวัญ พระราชบิดาของเพิ่น ว่าเพิ่นได้กำหนดให้อานาปานสติ คือกำหนดลมหายใจเขาออก ในระยะนั้น จนจิตใจของเพิ่นสงบ เมื่อจิตใจมีความสงบแล้วเงาของเพิ่นว่าก็เลยก็ ใต้ไปตามตะเวนเพราะว่ายังอยู่คือเขา เป็นอภินิหารอย่างหนึ่ง โดยอำนาจของสมาธิ พอได้ถึงอย่างนี้แล้ว ก็เลยเอาอารมณ์มานี่แหละเป็นหลักในการที่นั่งเลยค้นตนโทษตน กำหนดที่ที่หน้าลมหายใจเข้าออกจนทำจิตใจให้เป็นสมาธิจนเกิดฌานสมาบัติ ในระยะที่เกิดฌานสมาฌานสมาบัติขึ้นมามีสติและมีสมาธิ สมควรพอที่รู้เรื่องต่างๆได้แล้วแล้วก็มีปัญญาแทรกแซงรอบไปในอาการของความสงบไปนั้น ระยะนี้มีญาณพิเศษอันหนึ่งเกิดขึ้นเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติหนหลังได้ คนระลึกตั้งแต่ในระยะเนี่ยเรามาอยู่ตรงไหนก็จะเลยมาอยู่ นั่งอยู่คนต้นโพ ก็ทวนถอยหลัง กลับไปเป็น เลยอยู่ปราสาทเลยเป็นทารกเล็กน้อยจนไปอยู่ในขั้นของมันดา อ่า หลังจากขั้นมาอยู่ในขั้นไปอยู่ใส่ที่หน้าต่อไปเรื่อยๆไป จนได้เห็นหลายภพหลายชาติ ว่าชาตินั้นเป็นยังไงไม่รู้ว่าพันสันฐานอย่างไรมีสติปัญญารูปหรือวิธีใด มีอาชีพเป็นยังไงรู้ชัดหมด ที่หน้าเท่าไรเท่าไรก็ว่ามีสิ้นสุด จะได้น้อมจิตกลับเข้ามาสู่สู่ที่เดิม ในระยะที่เกิดฌานสมาบัติในในระยะที่เกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณในระยะนี้ ก็ยังจัดว่าเป็นโพธิสัตว์ยังว่าได้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเพิ่นกลับจิตเข้ามาที่นี่ที่หน้าใส่คนอยู่ในความสงบของเพิ่น ระยะที่อยู่ในโคนต้นโพ ในระยะนี้จิตใจจะดึงสู่ความสงบยิ่งกว่าเขาเนื่องจากไปเห็นภพชาติพ้นหลังซึ่งเป็นมาด้วยความทุกข์ยากลำบากกรรมต่างๆนานา จิตใจก็เกิดสลดสังเวชยังสู่ความสงบยิ่งกว่าเขา ปัญญาก็พิเศษยิ่งกว่าเขา จนรู้ชัดในเรื่องต่างๆ เรื่องต่างๆในที่นี้หรือเรื่องพิเศษในที่นี้เป็นญาณพิเศษอีกอันหนึ่ง เรียกว่าจตุปาตญาณ คืออะไร เออจุติเห็นจุติและเกิดของบรรดาสัตว์ทั่วไปเรียกว่าเห็นจิตวิญญาณของสัตว์ทั่วไปหมดในสากลโลกธาตุ ว่าผู้ใดกำลังถือมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นกายกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเทวดาเทวดาแต่เห็นชัดผู้ใดกำลังโลกไปตกนรกลงไปเป็นเปรตเป็นผีหรือไปเป็นเทวดาอินพบในแห่งใด จิตใจก็วิ่งว่อนด้วยตามระยะของกรรมซึ่งเจ้าของได้กระทำไว้แล้ว ญาณอันนี้ที่นี่หน้าไปเทะก็ยิ่ง ไปใส่ขนาดว่ามีสิ่งสุดเป็นนันตนัง เพิ่นก็หวนย้อน กลับเข้ามาสู่ที่เดิมนี่คือเขา ถึงแม้ว่าจะมีปัญญาพิจารณาไข้ควรมีญาณพิเศษถึงขนาดนี้ ก็ยังจัดว่าเป็นพระพุทธเจ้ายังบ่ทันได้เรียกว่าเป็นโพธิสัตว์คือเขา ก็นี่พ่อจิตเข้ามาสู่ความสงบ ทวนจิตเข้ามา สู่ความสงบเป็นขั้นที่สองแล้ว ระยะนี้ก็ยิ่งเกิดสลดสังเวชและมีปัญญารู้รอบในสิ่งต่างๆรู้ชัดไปหมด เพราะว่าเห็นจิตวิญญาณของสัตว์อยู่ทั่วสากลโลกธาตุ ซึ่งหมื่นจักรวาลแสนโกฏิจักรวาลวิ่งว่อนกันอยู่ตลอดเวลา หายากยากก็ยังเขาจะเห็นกันอยู่ยังคนในโลกในระยะนี้ เพราะเรื่องจิตวิญญาณทั้งดีทั้งไม่ดีวิ่งหาความ หาบ่อนเกิดวิ่งหาบ่อนไปบ่อนมาวุ่นวายโยงท่าน เรียกว่าหลายหลายเป็นหลายหลายในระยะนี้ ขณะการที่มาวิ่งหรือมาซ่องหน้าซ่องหลังคิดหันคิดนี่ซ่องหน้าไปหันมานี่หาบ่อนเกิดหาบ่อนไปบ่อนมาอยู่นี่ ชักอะไรกับอะไรกันมาแล้วเกิดความสลดสลดสังเวชในตู่ จิตใจก็ยังลงสู่ความสงบดิ่งก็ไปก็ก่อนอ้าวก็เก่า เราลงถึงอัดลงถึงธรรมลงถึงสภาพความเป็นจริง ระยะนี้แหละจิตใจของมันจะละเอียดนิ่มนวลยิ่งกว่า อันใดสนั่นในระยะนี้ จนพิจารณาถึงความเกิด ว่าไปเกิดไปเกิดตรงไหน ถ้ามีเหตุจังไหนจังไหนไปเกิดถ้าบ่เกิดที่อยู่จังไหนที่อยู่ได้ก็บ่ได้จังไหน จนพ้นพิจารณาสาสังในด้านจิตใจซึ่งโอบาไปด้วย กิเลสาสวะต่างๆนานาให้ใสแจ๋วบริสุทธิ์ไปเลย เพิ่นก็จะได้ค้นพบถึงตัวความไม่รู้หรือความเขาที่เรียกว่าเป็นตัวอวิชชา ซึ่งเป็นตัวภพตัวชาติตัวก่อเหตุก่อเรื่อง จนพิจารณารู้เรื่องเมื่อร้อยตัดกระแสความ บ่เกิดได้ ตัดกระแสความเกิดเลยคือบ่บ่บ่อยากเกิด เพราะว่าเห็น ทุกข์เห็นยากในเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมาจากเกิดกับเกิดขันมาแล้ว ปัญญาความรู้เรื่องของ อ่าความความบ่เกิดนั่นนี่แหละ จิตใจก็ เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ พุทธผ่องเต็มที เมื่อเป็นที่หน้าควงโค้งเอาไปเถอะก่อนมีหลายต่อหลายเป็นอนันตนัย เรียกว่าทำจิตใจให้บริสุทธิ์พ้นจากอาสวะกิเลสต่างๆนานาบ่มีอะไรมาปิดมาบัง มาโอบมาอาบหรือมีมลทิน นิดหนึ่งบ่ได้มีเลยมีความบริสุทธิ์เต็มที อันนี้เพิ่นจัดว่าเป็นญาณพิเศษอย่างหนึ่งเรียกว่าอาสวัคยาญาณ พ่อได้ญาณขั้นนี้จังได้นามว่าเป็นพุทธเจ้าเป็นเจ้าแห่งความรู้จริงทั้งหลาย ได้พิจารณารู้รอบเป็นเมื่อเป็นหมื่นจักรวาลแสนโกฏิจักรวาล ก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าได้จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ยิ่งถึงขนาดนั้นเนี่ย เมื่อไรมาเอื้อนน้ำลูกน้ำหลังของเพิ่น เอื้อนน้ำยศน้ำศักดิ์ของเพิ่น เอื้อนน้ำคุณธรรมที่เพิ่นได้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดพุทธขึ้นมาจากจิตใจของเพิ่นอันนั้น นี่เลยใช้ว่าเป็นพุทธเจ้า เป็นเจ้าแห่งความรู้จริงอยู่จักทรกับทรกัน บรรดาพวกเขาที่มีความเคารพนอบน้อมหรือมีการเวียนทุกข์อาเซียนก็ตามหรือกราบก็ตามไหว้ก็ตาม ตลอดถึงการทำบุญทำทานรักษาศีลเมตตาภาวนายังไปตามเรื่อง การระลึกถึงคุณของผลผู้เพิ่นเลยประพฤติปฏิบัติ เกิดของพิเศษขึ้นมาในจิตใจของเพิ่นเนี่ย พันเหตุยากถึงขนาดเลย ถึงแม้เป็นอาสัตว์แท้ๆเพิ่นก็ยังอุตส่าห์พยายามทนทุกข์ทรมานมาจากถอยถอยมาแล้ว กลัวสิเกิดพุทธะพุทธขึ้นมาได้จิตได้ใจของเพิ่นว่าเป็นของคอยปานใด เนรบรรดาพวกเขาจะได้อุตส่าห์พยายามมากราบมาไหว้มาระลึกคิดถึงเพิ่นอยู่ตลอดเวลา ว่าพระพุทธเจ้า เกิดเอิ้นมองนี่เอิ้นปัญญาพิเศษของเพิ่นเกิดขึ้นมามองนี่ล่ะเอิ้นว่าพระพุทธเจ้าคืออาสวัคยายานญาณพิเศษตั้งจิตใจให้บริสุทธิ์ เมื่อเพิ่นมีจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องดีแล้ว ก็ได้พิจารณาใส่ข้วนกุ้งโค้งออกไป จนรู้จักเรื่องธรรมะต่างๆที่จะเอามาฝึกมาสอนมาแก้มาไขบรรดา สัตว์ทั่วไป ผู้อยู่ในขันต่ำก็มีขันกลางก็มีขันละเอียดก็มี ศาสนาธรรมคำสั่งหรือคำสอนของเพิ่นนี่ล่ะ จัดว่าเป็นพระธรรม ขณะผู้ประพฤติปฏิบัติตาม คำสั่งหรือคำสอนของเพิ่นอันนี้เพิ่นจัดว่าเป็นพระอริยสงฆ์แล้วพระสงฆ์ คือหมู่ใหญ่ เนตาเข้าพูดเข้ามาในด้านภายใน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วคือพุทธะเกิดขึ้นแล้ว นั่นเป็นพุทธะในด้านภายใน ก่อนจะเกิดพุทธะขึ้น อาพอเกิดพุทธะขึ้นแล้วความรู้ต่างๆที่พุทธะรู้ไปนั่นนั่นจัดว่าเป็นพระธรรมการที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาจนถึงเกิดพุทธะ นั่นเป็นใจเราเป็น เป็นพระสงฆ์ ถ้าพูดถึงด้านภายในนี่ เป็นนั้นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ร่วมจุดอยู่ในตัวของคนเฮาแต่ละคน ถ้าหากเข้าประพฤติปฏิบัติถึงจุดนั้นแล้ว ส่วนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทางนอกก็อย่างที่กล่าวแล้วหั่นล่ะ ฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพิ่นได้ชัดว่าพระรัตนตรัยเขาเอิ้น หรือว่ารัตนะ นี่ยังก็เอาก็สิว่าไปเป็นแก้วอันประเสริฐ เฮาจะได้น้อมเข้ามาเป็นที่ระลึกคิดถึง การระลึกการกราบการไหว้ การเคารพนอบน้อม ก็เรียกว่าเคารพนอบน้อมใน ธรรมะของเพิ่นจะเป็นสัจธรรมคือเพิ่นเป็นเจ้าแห่งความรู้จริง เมื่อเคารพของเพิ่นก็เรียกว่าเคารพตัวเฮาคือกัน พอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าพูดมาอีกอย่างหนึ่ง นี่ยังนำพวกเขาเนี่ยล่ะถ้าเข้าว่าปฏิบัติขึ้นเต็มที่ แต่ว่าถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติขึ้นในระยะนี้ ซึ่งเขาได้ รู้หรือได้เฮียนได้ รับคำสั่งคำสอนจาก พระพุทธเจ้าผู้บรรทัดขึ้นในโลกแล้ว ที่เอื้นว่าพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะบ่ได้ต้องเป็นสาวกพุทธะ ก็เรียกว่ามีความรู้คือกัน ก็เรียกพุทธะคือกันคือความรู้พิเศษ ที่จะยกระดับชีวิตจิตใจของตนของตนให้ขึ้นเหนือระดับโลก ก็เรียกว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เต็มที่ ในตัวของไผของมัน ในรายละอธิบายถึงเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เราเข้าใจในรูปนี้นี่พูดถึงในด้านสายปฏิบัติ คณีปัญหาอย่างที่กล่าวไว้ในหมายกำหนดการ ที่เพิ่นว่าคนเกิดมา จากไสเกิดสิมาอยู่จังไหนล่ะสิไปไสตายแล้วว่าซั่น อันนี้เป็นเรื่องของสมหาเป็นกำหนด แต่ว่าก็สิว่าให้ฟังจังน้อยอันนี้ก็ได้ บางคนก็สิอยากรู้จัก จักอันไหนมันเป็นคน เจ้าอะไรผู้ใดตายเจ้ามันผู้อยู่ เจ้ามันผู้ใดไป อันนี้เขาก็ยังว่าวางข้าวแรงนี่ก็พอที่สังเกตได้ นี่ถ้าแค่กล่าวถึงเรื่อง การมาเกิด อันนี้พวกนี้เกิดพ่อที่หูจักตัวแล้วพ่อชีร่างล่างเนี่ยเพราะว่าตามตำรำตำราก็มี ในทางคิดวิทยาเพิ่นก็ก้าวไว้กะล้าน ในวิชาของฝรั่งอังกฤษ แต่ว่าในด้านวิชาการทางพระพุทธเจ้าทางพระพุทธองค์ซึ่งในตำรำตำนานไปก็มีอยู่แล้ว แต่อันนั้นก็ยกไปเป็นเรื่องของเพิ่น ตามทางพิจารณาในด้าน สายปฏิบัติ อันนี้ก็สิขอ ฝากฝังไว้เพื่อให้เป็น แนวทางในการที่จะพิจารณาเบิ่งว่าสิแม่นหรือบ่แม่นควรหรือบ่ควรจังได อันนี้ให้ขึ้นอยู่กับผู้ฟัง แต่ว่าผู้เว้าก็สิเว้าเรื่อยๆไป ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอา คเนตาแค่เพียงพิจารณาในด้านสายปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นของสำคัญอยู่เหมือนกัน เริ่มแรก ก่อนเฮาที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นผู้เป็นคน อันนี้ตาที่ว่าโค้งโค้งมันก็เป็นโค้งโค้งเราเชื่อย่อยเล็กน้อยสนอ ถ้าพูดตามความจริง ให้ความรู้สึกคิดนึกซึ่งฝังอยู่ในชีวิตจิตใจของเฮานี่เพื่อกันนี่กันทุกผู้ทุกคน เพิ่นเลื่อนว่าจิตเลื่อนว่าใจเลื่อนว่ามโนมนัสเนี้ยก็จะว่ากันไปดอกตามภาษาสมุติของโลก ให้ธรรมชาติรู้วันนี้ ซึ่งฝังอยู่ในชีวิตจิตใจของเฮาเดี๋ยวนี้ หาก ธาตุสี่อันนี้มันแตกสลายออกจากกัน ตามสมมติที่เฮาว่าตาย แต่แล้วความจริงเขาไม่ได้ตายไปเสียเขาแปรสภาพไปสู่ธาตุเดิมของเขาซื่อๆดินก็ไปเป็นดินน้ำก็ไปเป็นน้ำลมก็ไปเป็นลมไฟก็ไปเป็นไฟ แต่ว่าเขายืมเขามาใส่หรือเอาของเขามาไปชุ่มเขาเป็นก้อนหนึ่ง ให้เขาเดินไปตามหน้าที่ของเขาลมมีหน้าที่พัดไปพัดมาก็พัดไปพัดมา ไฟมีหน้าที่ให้ความอบอุ่นก็อบอุ่นไป ส่วนดินกับน้ำ ต่างมีไฟครับลมแล้วมันก็พัดไปพัดมาอยู่เป็นธรรมดา ทิ้งได้ไปได้มาได้ อย่างเขาเห็นกันเนี่ย แต่ว่าถึงระยะแล้วเขาก็คงจะสลายไปสู่ ดินน้ำลมไฟคือเขา เพราะว่าเขาเอาของเขามาใส่โซ่ขังโซ่เข้า เขาก็ไม่ได้ตายลักษณะเขาว่าตาย แต่ตายนี่เป็นสมมุติของโลก คณีตาฆ่านั้นไม่แยกออกจาก กันไปแล้วเรื่องคิดเรื่องคิดวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณซึ่งเป็นธรรมชาติรู้เรียกว่ามานามาธรรมหรือเรียกว่ามโนมนัสยังได้สิว่ากันไป ไอ้เจ้านี่ก็บ่ยักตายคือกันนั่นนี่ ไอ้ธรรมชาติรู้อันนี้ หากร่างกายหากธาตุอันนี้ขยายออกจากกันแล้วเพิ่นก็ รู้ที่ดีอยู่คือเฮาอยู่อย่างนี้ล่ะ แต่หากบ่มีร่างกาย ที่ไปใส่มาใส่รู้ชัดปั๊บ อยากว่าอย่างนั้นก็บอกอยู่เขาแต่ว่ามีเสียงเพราะว่าหลอดหลอดเสียงอยู่ข้อเขาบ่มี ธรรมชาติรู้นี่จะรู้อยู่สั่นล่ะ ที่ไปใส่มาใส่อันนั้นขึ้นอยู่กับกรรมซึ่งเขาได้กระทำไปแล้วทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ คือเขาสะสมฝังไว้ใน ธนาคารนั่นนี่แหละถ้าพูดถึงทางว่าธนาคารถ้าถ้าพูดถึงว่าตู้เซฟคือตู้เงินแต่ว่าฝังไว้ในจิตใจอันนี้แหละ พอได้เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายเฮ็ด ด้านดีหรือว่าดีอย่างที่ว่า ให้ฟังมาแรง มาร่วมด้วยนี่ เมื่ออันนี้แตกออกจากกันแล้วดินน้ำลมไฟ เพิ่นนี่ก็เอาอันนั้นแหละเป็นสมบัติ หรือเป็นเครื่องสนับสนุนส่งต่อไปใน หาหมุนต่อไปในการข้างหน้า สิไปไกลไปไกลไปสูงไปต่ำไปรูปอะไรวิธีไหนขึ้นอยู่กับเหตุคือกรรม ซึ่งเป็นของละเอียดฝังอยู่ในจิตใจของเฮาหั่น คราวนี้ถ้าหาก เพิ่นนี่ มีกรรมสมควรพอที่มาเกิดเป็นผู้เป็นคน หรือจะไปเป็นสัตว์เป็นหยังก็ตาม ระยะนี้ก็เป็นระยะที่แสวงหาบังเกิดยากอยู่นี่มองนี่ก็ได้หายากกว่าเฮาหากันเดี๋ยวนี้สมมติถ้าพูดตามความจริง จึงจะไปเกิดน้ำพูดจังไหนแล้ววาสนาบารมีมันจะถูกต้องพอดีพอดีกัน เดี๋ยวก็ไปหาคนนั้นเดี๋ยวก็ไปหาคนนี้แต่หากวาสนาบ่ถูกต้องกันก็ไปยาก บางคนไปหาแล้วก็ว่าพ่อที่ ได้เกิดนั่นก็ว่าได้เกิดละ เมื่อว่าได้เกิดผู้ที่มักผู้ที่ชอบก็เลยบ่ต้องเกิดเลยต้องหมุนไปทางใหม่ จะไปเกิดทั้งผู้ดีผู้ดีเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เศรษฐีหาบดีก็ไปว่าเลยเพราะวาสนาตัวว่าถึง ต้องวิ่งหากันโยงสั่ง ระยะที่กำลังหาเนี่ยเป็นชัดว่าเป็นสัมภเวสีผู้แสวงหาบ่อนเกิดแลนหาโยงสั่ง แต่หากว่าล่อค่อยผู้พ่อจะเกิดได้ก็ล่ออยู่หันหลัง ไอ้เรื่องมื่อนี่ถ้าหากพูดถึงเรื่องบ้านตาเขาไปเห็นแล้วก็ที่มันว่าแมนให้ที่เรา แต่ก่อนกำลังที่เป็นจิตวิญญาณอยู่หันไข่แน่ดอก ไปหันมานี่ก็พ่อดูเรื่องแน่ พ่อน้อมว่าสิมาเป็นสัมภเวสีคือว่าสิมาอยากเกิดพ่อระยะนี้มืดตัวนี้นี่ มืดหน้ามืดหลังมืดทุกเลยถ้ามาทางไหนเป็นทางไหน ของเข้ามามาเกิดตัวนี้มันเป็นเรื่องอุปทานยึด หรือเป็นเรื่องยึดภพยึดชาติ มันบังหนทางที่ไปทางทางไหน มันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ในชีวิตก็ว่าได้ ฉะนั้นในระยะที่ แสวงหาวันเกิดพ่อเลยบิดามารดาจึงสมควรแก่ วาสนาบารมีซึ่งกันและกันถูกต้องจริตนิสัยซึ่งกันและกันแล้ว ระยะนี้ก็ต้องมาปรึกษาหารือกันสะก่อนในระหว่างพอผู้ที่เป็นพ่อผู้ที่เป็นแม่ ว่าจะให้เกิดได้หรือบ่จังไรที่รักษา รับผิดชอบในความเป็นอยู่เพียงใดแค่ใดที่รักษาบริหารที่บริหารรักษาไปหอดใส่ ที่ทำร้ายกันหรือบ่จังไร ผู้ลูกก็ต้องปรึกษาพ่อมาปรึกษาแม่ผู้แม่ก็ต้องปรึกษาลูกต่างคนต่างทำสัญญาซึ่งกันและกัน จนกลัวจะล่องร้อยกันแล้วก็เลยยังเขาว่าปฏิสนธิเลย แต่หากว่าท่านก็จะมาทำร้ายกันก็ได้ง่ายๆผู้ที่มาอยู่ใน ผู้ที่เป็นลูกที่มาทำร้ายแม่ก็ได้ง่ายๆผู้แม่ที่ทำร้ายลูกก็ได้ง่ายๆ แต่หากว่าสัญญากันในด้านจิตวิญญาณในด้านภายใน แต่แล้วถึงขนาดนั้นมันก็ยังมีการกระทำกันอยู่เรื่อยๆในระยะซึ่งโลกเขาเห็นกันในปัจจุบัน แค่นี้พ่อได้เขาอยู่แล้วสมควรพ่อ เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เขาสู้ปฏิสนธิ มีการตั้งธาตุตั้งขันธ์อยู่ในหันแล้วอยู่ในขั้นของมารดา จนกลัวจะเป็นลูกเป็นน้ำขึ้นมา ก็ต้องอาศัยการพิจารณาสั่งสรรค์ จัดธาตุให้อยู่ในระดับอันเดียวกันถ้าธาตุอยู่ในระดับอันเดียวกันก็แตกสลายไป ต่างคนก็ต่างรักษาซึ่งกันและกันผู้เป็น มารดาก็ต้องระมัดระวังรักษาอยู่ท่าน จนกลัวสิ ใหญ่โตขึ้นมาพ่อจะ คลอดออกมาเป็นผู้เป็นคน ระยะนี้เขาจะต้องมีภาระเกี่ยวกับการสร้างธาตุสร้างขันธ์ที่ว่ามันของคอยปานนี้นี่ ไปค้นสุขทรมานอยู่ในสถานที่คับแคบนั่นก็ตั้งเก้าเดือนสิบเดือนอันนี้ก็ต้องทุกข์กันเต็มทีอันนี้เพิ่นจัดว่าเป็นมหันตทุกข์ ทุกข์บอกได้แล้วแต่ว่าเขาบ่รู้จัก ถ้าหากผู้ใดไปเพียงเพียงหน้าไปเห็นในระยะนี้แล้วโอ้น่าสลดสังเวชสงสารเจ้าของว่าเป็นผู้ทุกข์ไง เดือดร้อนบนว่าอยู่ใน สถานที่คับแคบนี่ว่ามันของ ง่ายไปเลยเพิ่นจังจัดว่ามหันตทุกข์คือทุกข์บอกไง สำหรับคนเฮาเพิ่นจัดมหันตทุกข์ไว้สองอย่าง สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็ได้แค่อยู่ในขั้นของมารดา บ่อนจะคลอดออกมาเนี่ย ครั้งที่สองก็ได้แค่คิด คิดเทย่างก็ร่างที่ถอดออกจากร่างผู้ตาย นี่ชัดเป็นมหันตทุกข์ไง แต่ว่าในระยะซึ่งเขาสลบสลายไปในเล็กน้อยอันนั้นระยะนั้นยังมีความหึงหวงยังมียังมีความแข็งอยู่ในร่างกาย ระยะนั้นก็ไข้แน่หรอก มาก็ว่ายังมีหวังอยู่ว่าจะกลับมาสู่ร่างกายอีก คันว่าร่างกายอันนี้มันสิหนีไปแล้วจิตใจเฮาสิหนี สิแต่ สิหนีจากร่างกายแล้วว่าซั่นเออมองนี่ ต้องมหันตทุกข์เกิดขึ้นโลด ระยะนี้ล่ะเป็นระยะสำคัญ เมื่อเฮามาเกิดเป็นผู้เป็นคน ก่อนที่คลอดออกมา อ่าเป็นคนเนี่ยโอ้ยยากแสนยากเลย เกือบล้มเกือบตายตายไปทั้งพ่อทั้งแม่ก็มีตายก็ในท้องก็มีออกว่าแล้วตายก็มี เรียกว่าไปคนละไร ไอ้เรื่องเรานี่ก็ขึ้นอยู่กับ เรื่องของกรรมซึ่งเขาได้กระทำไว้ตั้งแต่ข้าวหลัง เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นผู้เป็นคนแล้วก็ใครแน่มาเลี้ยงดูปกปักรักษากันอยู่แต่ว่าสัญชาติ หาความ เมตตาสงสารซึ่งกันและกันเรียกว่าเป็นพ่อของบุตรยังมีประจำอยู่หรอกสำหรับ บิดามารดา นอกจากสิ่งใหญ่ข้านาบานขึ้นมาแล้วก็จังค่อยเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ ดังบรรดาสัตว์ต่างๆด้วยกัน หรือผู้คนเฮาบางคนก็อาจจะเป็นไปทำนองนั้น ระยะการแนวมณีถ้าหากเข้ามาเป็นเพียงหน้าในด้านสมาธิภาวนา จนจิตสงบจิตอยู่ในอำนาจของจิตของเฮาแล้ว เฮาสามารถที่จะไปเข้าสู่ปฏิสนธิเบิ่ง ว่ามีความทุกข์แค่ไหนขนาดไหน หมายความว่าที่นี่พี่หน้าถอยหลังไป อย่างที่กล่าวแล้ว อันนี้เขาจะเห็น อารสชาติของความเกิดว่ามีความทุกข์แค่ไหนขนาดไหน ตลอดถึงการตายว่ามีความทุกข์ขนาดไหนแค่ไหน เราเราล่องทดลองตายเป็นกันยังไง ต่อเมื่อเฮาประพฤติปฏิบัติจิตใจอยู่ในอำนาจแล้ว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่เรื่องความเกิดของคนเฮาจะพูดตามความจริงแล้วก็ มาจากอำนาจของกรรมง่ายๆอย่างเฮาที่ว่ากันมาแล้วเนี่ย กรรมซึ่งแสดงออกทั้งกายทั้งวาจาทั้งคิดใจทั้งกรรมดีกรรมบ่ดี ผลก็ทั้งดีทั้งบ่ดีอย่างเฮาเห็นเห็นกันอยู่สิล่ะ ให้เรื่องที่มาเกิดก็เกิดจากบิดามารดาอย่างนั้น แล้วเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เอออันนี้มันได้คุกคีกับอารมณ์ของโลกลอยอันพันประการก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไปในระยะนี้